วันนี้เรามาร่วมงานเกี่ยวกับ TikTok วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสื่อแอปพลิเคชันจีน แล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆของการประกวด
ครับผม
ซึ่งเขาบอกว่าจะพาเด็กไทยเนี่ยไปโกอินเตอร์ที่ประเทศจีนนะครับเราก็มาในฐานะของรุ่นพี่แล้วกัน
ครับผม
ที่ถือว่าเป็นนักแสดงที่เคยไปในหลายๆมณฑลของจีนแล้ว แล้วก็อ่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศพอสมควรนะครับผมแฟนๆจีนเราก็พอจะมีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาให้กำลังใจน้องๆแล้วกันครับแล้วก็มาเอ่อเชียร์น้องๆด้วยนะครับ
โอ้ ภูมิใจว่ะ อืม ครับผม
เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วโอ้โหผู้ชนะก็
ครับผม
แต่ละคนนะ
สมศักดิ์ศรี
ใช่เขา
ศักยภาพสุดยอดมาก
อืมนะครับผมก็ยินดี
ใช่เขาเขาเรียกว่าอะไรโดโดยินโดยินเนาะในประเทศจีนโดยินอะไร
อืมอืมอืม ครับ ซึ่งซึ่งเรา
เรามี account ใช่ไหมคะ
มีครับมีครับ account โดยินมีครับทุกคนครับ
ก็มีครับมีครับมีครับแล้วก็เล่น ก็เราเราเราเล่นเล่นเล่นแบบเหมือนอัปเดตไลฟ์สไตล์ครับผมไม่ได้จริงจังกับการทำคอนเทนต์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไป
เป็น ใช่ครับ เขาก็จะมีแคมเปญที่แบบว่าเป็นอีเวนต์ประจำฤดูกาลของเขาที่แบบว่าเป็นอะไรที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอ่า
เราก็ได้ทำนะ
เขาก็จะ เราก็ได้ทำเขาก็จะส่งมาบอกว่าเออตอนเนี้ยอันเนี้ยเป็นกำลังเป็นเทรนด์ที่ฮิตอยู่ในโดยินหรือว่าใน
ทำทำทำ
TikTok ของประเทศจีนที่เราพูดพูดกันนี่แหละครับผมเราก็จะอ่าเขาจะมีคอนเทนต์ให้เราอัปเดตให้ทำเรื่อยๆอยู่แล้วครับก็ติดตามได้ติดตามได้ครับติดตามได้
อืม
แล้วแฟนคงแฟนคลับจากจีนจากฝั่งจีนเป็นยังไงบ้างแบบเข้ามาแบบ
ตอนนี้เขาก็เขา
ตอนนี้เขาก็คิดถึงครับผมคิดถึงอยากเจอมากไม่ได้เจอมาโอ้ยเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
ใช่เขาคิดถึ ง
โอ้
นานมากนาน
หลายหลายอยู่หลายอยู่
ใช่ครับ
นานมาก
ซึ่งตอนนี้ก็มีทางแบบว่า organize หรือว่าทางผู้จัดทางนู้นนะครับเขาก็รอรอคิวแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่าประเทศเปิดเมื่อไหร่อย่างเงี้ย เรา
ครับผม
เจอกันแน่
ก็เตรียมเตรียมไปไปทำ fan meet กับ Gen Y The Series ที่ประเทศจีนกัน
ครับผม
ครับ รอแค่ประเทศเปิด
แล้วแฟนคลับเขาแบบว่าเวลาเขาเข้ามาคอมเมนต์มาดูอะไรใน TikTok ของเราเนี่ยเขาแบบว่าคิดถึงมากไหมอยากเห็นคอนเทนต์อะไรจากเราไหมเขาแบบหรือว่าเราอ่านออกกันเอากัน
ๆคือจริงๆตอนนี้เขาอยากเจอเรามากกว่า
ใช่
เขาอยากเจอตัวจริงเรามากกว่า
คอนเทนต์เขาน่าจะเบื่อแล้วครับเราทำคอนเทนต์กันมาปีครึ่งแล้วเนาะตั้งแต่ช่วงโควิดที่เราอยู่บ้านทำแต่คอนเทนต์อย่างเดียวเนาะตอนนี้จริงๆแล้วใจใจทุกของทุกคนแหละครับเขาอยากเจอตัวจริงแล้วแต่ก็รอทุกอย่างให้มันดีขึ้นแหละคอนเทนต์เราก็
ทำต่อไป
ทำเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเออเราสนุกกับมันเราไม่ได้แบบว่ากดดันกับการสร้างคอนเทนต์มากเกินไปครับผม
ใช่เราเราไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่าสร้างคอนเทนต์หรอกครับ คิดว่าเป็นการอัปเดตไลฟ์สไตล์มากกว่า
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเจอน้องๆก็ถ่ายด้วยกัน
ชวนชวนกันเล่นนิดนึง
ใช
ครับประมาณนั้น
่
อ่าเราก็จะ
ใช่
อ่านั้นตอนนี้จะถามถึงผลงานนะคะถามถึงว่าทั้งสามคนซีรีส์
ครับผม
The Gen Y ซีซั่นสองเริ่มถ่ายทำหรือยัง
อ่า
อ่าน่าจะประมาณเดือนหก
กำลัง
ครับผม
ตอนนี้บทใกล้เสร็จแล้วครับ
คือตอนนี้ก่อนหน้านี้ก็จะมีการโหวตเพื่อให้เอ่อแบบประชาชนทุกท่านนะครับผมได้ทำการลิขิตเส้นเรื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมันขึ้นใช่มันขึ้นอยู่กับการตอนนี้มันกำลังประมวลบทให้มันให้มันเข้า
ของวายุ
ต้องครับ
ที่เข้าทาง เพื่อให้ดีที่สุดนะครับผมให้ซีซั่นสองเนี่ยมันเข้มข้นกว่าซีซั่นแรกเข้าไปอีก แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยได้บทเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายกันแล้วก็จะฉายในช่วงเวลาเดิมของปีที่แล้วแหละครับ
ใช่ครับช่วงเดียวกันเลย
ก็คือช่วงช่วงไตรมาสที่สาม
แล้วเหมือน
ใช่
ใช่
กระแสแบบตอนนี้มันมาแรงมากเลยกับ
โอ้ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับแล้วกันครับผมว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคาดหวังไม่แบบไม่ได้แบบคาดหวังว่ามันจะแบบมาแบบว่าแรงหรือหรือว่าไม่แรงอะไรก็ตาม แต่คือเราแค่ตั้งใจว่าเราทำผลงานตัวเนี้ยให้มันดีที่สุดแค่นั้นแหละครับผมแล้วผลตอบรับจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับคนที่เขาได้รับชมขึ้นอยู่กับเอ่อเรื่องของว่าแบบมันดีหรือไม่ดีจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
คือทุกผลงานอ่ะเนาะไม่ได้คาดหวังหรอกแค่ทุกคน
อืม
happy ไปกับมัน แล้วก็พวกเราก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ใช่ครับ
ครับจริงๆแล้วซีรีส์เราเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่นำแบบว่าวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่นะครับเพราะว่าเราเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในมหาลัยซึ่ง
อ่า
ในประเทศเราก็จะมีการแต่งตัวแบบชุดมหาลัยแบบที่เป็นความ unique เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยด้วย
อ่า
อ่ะอย่างหมอกิจกับมาร์ค
ครับผม
ในเรื่องซีซั่นสองนี่ก็ยังดำเนินเรื่องกันอยู่
ก็ก็ยังยังอยู่ครับผมยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ ไม่ยังไม่ตายครับผมยังอยู่ยังอยู่
โอ้รีบชิงก่อนเลยนะ
พอจะรู้บ้างไหมแบบว่าไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอพอทราบครับก็คือโครงเรื่องมันจะประมาณว่าพอตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
มาเกิดอุบัติเหตุ
อืม
เอ้ยคุณใจเย็นดิ
<laughs>
คือคือก่อนก่อนจบซีซั่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแฟนระยะทดลองนะครับซึ่งซีซั่นสองเนี่ยก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปรวมถึงจังหวะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อคบกันแล้วเนี่ยคู่เราจะนำเสนอว่าคบกันแล้วบางทีมันก็ไม่ใช่หนังที่จบแล้วครับมันยังมีเรื่องราวหลังจากที่คบกันแล้วเนี่ย
อ่า อืม
มันมันจะมีเรื่องที่ทำให้ทุกคนได้ได้ตื่นเต้นกับมันได้อยู่เหมือนกันไม่ใช่แค่แบบหวานซึ้งอย่างเดียว
ใช่
ส่วนบาสก็คู่วาย
นี่เลย
มี
เปิด
นี่พระเอกพระเอกซีซั่นนี้
คู่แล้วมีคู่แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กระแสแบบว่าแฟนคลับแบบว่าโหวตให้คู่กัน
ขอบคุณทุกคนนะครับที่
รู้สึกยังไง
ก็คือเราเกิดมาจากวายเนาะแล้วก็คือทุกคนก็เป็นสาววายเชื่อว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะชอบชื่นชอบในตัวเราก็จริง
ครับ
แต่ว่าเราก็อยากมอบความสุขในทางที่เป็นวายให้กับทุกคนบ้างก็ขอบคุณนะครับที่เลือกคู่ลิขิตคู่มาให้ผมได้ได้มีสิ่งที่จะมาเติมเต็มให้ทุกคนได้นะครับผมยังไงก็ฝาก
อืม
Gen Y The Series ซีซั่นสองด้วยนะครับผม
ซึ้งอ่ะ
พูดแล้วเออแล้วก็กำลังจะมี
ชอบชอบชอบ
fan meet Gen Y ใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็เป็น
อ่าแฟนแฟนฟิต
เป็น fan meet ที่เขาเรียกว่า Y Live Y Luck นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเราจัดเป็นไลฟ์เนาะเพราะตามสถานการณ์แล้วครับผมคือจริงๆแล้วมันก็มีบัตรที่สามารถให้ผู้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาได้แต่ว่าก็คือตามมาตรการของเอ่อข้อบังคับทุกอย่างอะครับผมในเรื่องของจำนวนคนแล้วก็การเว้นระยะห่างหรือว่าแบบ
ไวไลฟ์
social distancing หรือการป้องกันต่างๆอันนี้ก็คือ
ครับ
จำกัดจำนวนคนอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็ขายเป็นบัตรของการไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
ก็เริ่มมีการวางโครงกันเรียบร้อยแล้วครับวางโครงทุกอย่างแล้วก็เริ่มวางแบบว่าเหมือนกับวางสเกลงานเริ่มคุยกับนักแสดงทุกคนในครั้งนี้แล้วว่าเออเราจะทำอะไรกันบ้างมีโชว์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีเซอร์ไพรส์พิเศษอะไรบ้างไหมอะ
ยังไง มีแน่นอนครับยังไงทุกโชว์เรามีจัดจ้านให้อยู่แล้วครับผมยัง
มีครับผม
คือจริงๆแล้วมันมันใหม่มากนะครับเพราะว่าเราเองเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เคยทำโชว์ด้วยกันมาก่อนเลยแล้วก็เป็น
ไง
Meet and Greet ครั้งแรกของ Gen Y The Series ด้วยเพราะนั้นนักแสดงทุกคนเนี่ย
ใช่ใช่
พื้นฐานน้องๆเนี่ยก็มาจากซูเปอร์บอย
ใช่เก่งกันอยู่แล้ว
บีเคซีก็มาจาก เอส บี ไฟว์
ครับ
หลายๆคนเนี่ยมีความสามารถทางด้านร้องการเต้นอยู่แล้วเพราะงั้นแฟนมีตผมว่าไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผม
สนุกแน่ๆครับ
ครับ
อ่าเนี่ยพูดถึง พี เค ซี ขึ้นมาเลย จะมีผลงานเพลงของทั้งสามคนยังไง
สามคนนะครับตอนนี้กำลังดูดูอยู่
สามคนคุยกันแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้กำลังกำลัง
ดูแล้ว
blend กันอยู่ว่าสามคนเราอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์เราเราจะเอายังไง
เออ ใช่ก็เลยมาตกกันที่น่าจะเป็นลูกกุ่งครับผม
ใช่ ครับผม
แฮ่ล้อเล่นว่า
แล้วจะมีแบบ unit เดี่ยวๆกันบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทำกันอยู่
ก็มีกันไปแล้วนี่
เดี๋ยวมีมีมีตลอดฮะ
แล้วครับ มีตลอดมีตลอดใครแบบว่าแบบว่าอยากทำอะไรเราก็เสนอผู้ใหญ่กันตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม่
มีฮะ ใช
เอาแล้วอย่างเงี้ยแบบว่าค่ายอะเปิดกว้างในการที่แบบน้องๆ สามารถที่จะรับงานจากต่างค่ายได้
กว้างเลยครับ
เออแล้ว
กว้างครับ
คือ
รู้สึกยังไงบ้าง
เราเป็น
จริงๆแล้วเราเป็น Star Hunter Entertainment มอจริงๆเราเป็นค่ายที่เราต้องเรียกว่าเราเป็นพันธมิตรกับทุกคนเราเราไม่ได้เกี่ยงว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนเราจะไม่ได้เกี่ยงว่าเราจะไปทำงานกับช่องไหนหรือว่าเลือกกับว่าทำงานกับค่ายนี้เท่านั้นไม่ใช่ครับเราเราคือ
ครับ ใช่
แล้วอย่างนี้มันมันมีความยากง่ายในการทำงานกับคนอื่นไหมหรือยังไง
Entertainment เราทำงานได้หมดเลย ยากเนี่ยมันยากที่ตัวเราเองเนาะคือเราต้องเก่งเอาง่ายๆคือเราต้องพร้อมกับในทุกๆด้านอะไรเงี้ย
ไปช่องหนึ่งเขาก็จะมีสไตล์ช่องหนึ่งครับไปอีกแบบหนึ่งก็เป็นสไตล์ดีซะอีกครับเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองไปครับคือบางทีการเล่นซีรีส์อยู่ในค่ายเราอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้เกิดการเรียนรู้เท่าที่เราควรนะครับผมบางทีออกไปข้างนอกค่ายมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ด้วยครับ
ใช่ ใช่ ครับ
ดีครับให้ได้หาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับนี่เขาไป
แล้วได้เจอเพื่อนใหม่ๆใช่
เขาไปเล่นภาพยนตร์มานี่ไงอยากบอกให้โลกได้รู้ไง
อ่ามาถึงบาสกำลังจะถึงพูดเลยภาพยนตร์ของบาสเป็น
พูดถึงเรื่องหนังเลย
ร้องเพลงเฉย
ยังไงบ้างถ่ายทำเสร็จไปแล้ว
ครับผมถ่ายทำเสร็จแล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอ้โห
หนักไหม
สุดโต่งหนักมากครับผมหกโมงเช้าน็อกแปดโมงครับ
นะ ตีสี่
อืม
ใช่ไหมที่บอกว่าแบบ
แปดโมงเลย
แปดโมงเช้าเลยเหรอ
แปดโมงเช้าเลยตี
อืม
คือถ่ายหกโมงเช้าแล้วก็เลิกกองแปดโมงเหรอ
แบบแต่ standard คือ standard คือตีสี่ใช่
แปดโมงของวันนี้
วันนี้แล้วก็หมุนหมุนมาอีกวัน
อีกวันนึงไอ้บ้าเออ
ก็คือทำงานสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็
ยี่สิบหกชั่วโมงสิ
ยี่สิบหกชั่วโมง
โอ้โห
ใช่คือถ่ายกันโหดมากครับยังไง อ่าเรื่องนี้ทีมงานนักแสดงผู้จัดทุกคนก็ตั้งใจนะครับผมผมบอกเลยว่า
แล้วกำหนดฉายอ่ะกำหนดฉาย
ฮะ
กำหนดฉาย
ของภาพยนตร์
กำหนดฉายตอนนี้ต้องดูตามสถานการณ์นะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบพร้อมจริงๆทุกอย่างมันพร้อมจริงๆแล้วเราเดินเข้ามาดูได้แบบสบายใจที่ไม่ต้องกลัวอะไรครับผม
อืม อยากให้เข้าโรงแล้วก็สบายใจอะเนาะ
แล้วร่วมงานกับน้องเพิร์ธเป็นยังไงบ้าง
ใช่ น่ารักครับน้องเป็นคนน่ารักครับผมแล้วก็คือคนในกองก็รักน้องครับผมเพราะว่าน้องเป็นเด็กดี
เพิร์ธกับเพิร์ธ
ครับผม
แล้วบาสอะบาสอะ
บ้าเป็นบ้าก็เป็นเด็กดีครับ
อ๋อ
แต่ก็เรื่องนี้ก็คือมุมกล้องคือทุกอย่างมันเป็นแบบสไตล์เก้าสิบฮ่องกงอะไรเงี้ยมันมันน่าดูมาก
อืม
อ่า
คือแล้วอีกอย่างพวกเราเป็นแบบ อย่างผมกับเพิร์ธเป็นนักแสดงวายนะจะหาเล่นอะไรแบบนี้มันยากครับผม
เปลี่ยนลุคเลย
อ่าเป็นลูก
เปลี่ยนลุคเลยเนี่ยผมยาวมาถึงตอนนี้เลยฮะ
เปลี่ยนเป็นรับแทน
เอ๊ะ
เพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยเพลง
ครับผม
เพลงประกอบนี่เออ
ประกอบภาพยนตร์
เฮ้ยคุณร้องเพลงประกอบนี่มา
น้องผมร้องนี่
สุดท้ายระหว่างเรานะครับผมยังไงฝากติดตามได้นะครับแล้วก็ของเพิร์ธแล้วก็ของพี่สงด้วยนะครับผม
ใช่ อ่า
เนี่ยสงกรานต์เหรอ
สงกรานต์
ครับ <laughs>
กลับไปสงกรานต์นะครับ
โอ้ยคุณตอนจะเล่นส่งน้ำมา
มาถึงน้องน้องคิมน้องเขา
เลิศ
น้องอ่า
ฮะ
ซีรีส์แบบแน่นๆเลยปีเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
น้องคิมนะ ครับช ช่วงนี้ก็จะเป็นปีของซีรีส์วายของเราครับผมก็มีที่เปิดตัวไปแล้วมี Close Friend โคตรแฟนนะครับผมก็เริ่มค่อยๆปล่อยรูปออกมาทีละนิดทีละนิดแล้ว
อ่าเขาปล่อยลูกออกมา มีตั้งคำถามกัน
เนาะ ใช่
รูปก็เฟี้ยวฟ้าวมาก แล้วก็
That's my candy
เออในแมกกาดี้อันนี้ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรไพลอต
ปล่อยเป็น pilot เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
teaser นักแสดงเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอาปล่อยออกมาแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวปลายปีก็แน่อย่างที่รู้ๆกันเลยก็มี
อ่า อืม
Gen Y The Series Season สอง ก็ปีนี้คู่คิมคอปก็น่าจะเน้นกับการเล่นอยู่กับซีรีส์นี่แหละครับผมหลายๆเรื่อง
ความสำเร็จที่ได้รับทั้งสามคนรู้สึก happy
โอ้ยทุกวันนี้ก็ happy แล้วครับ
happy ครับ
พวกเรามาจากแบบโหแต่ละคนมาผมก็ยากลำบากนะครับตั้งแต่แรกคือ
อืม
คือมันไม่ไม่มีอะไรที่ไม่ happy เพราะว่าเราลองมองกลับไปวันที่เรามาครับผมก่อนหน้านั้นคือเราลำบากแล้วก็เหนื่อยกันมากครับผมทุกวันนี้มันดีมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังไม่ไปไหนครับผม
ครับผม
แจ่มมากครับ ก็ดีใจครับในช่วงโควิดก็ยังได้มีผลงานสร้างผลงานกันไป แล้วเราก็ ถึงช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่าตามสถานการณ์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวพวกเราจะสร้างผลงานดีๆ
ครับ
ให้แฟนๆทุกคนนะครับผมได้ได้เห็นแล้วก็ อดทนอีกนิดครับสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเราเจอกันครับ
ครับ ครับผมก็ท้ายที่สุดพวกเราก็ทุกทั้งสามคนแล้วก็ทุกคนในคนในค่าย Star Hunter Entertainment ครับก็ยินดีกับทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นในค่ายนะครับผมทุกๆผลงานที่มันเกิดขึ้นก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่คอย support อยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วก็ยังไงก็ตามแต่ในในช่วงนี้สถานการณ์แบบว่าในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมก็ยังอยากให้ทุกคนนะครับผมแบบว่าปลอดภัยไว้ก่อนแบบป้องกันตัวเองไว้ก่อนในการแบบป้องกันตัวเองเบื้องต้นเนาะมันคือสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดการรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็ตัวตัวเองนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับผมที่สำคัญก็
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับใช่
ครับผมพวกเราก็จะ
Take care yourself อะ
ทำงานอย่างเต็มที่ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรพี่
เพราะไม่มีทุกคนเพราะไม่มีทุกคนจะไม่มีเรานะครับผม
พี่เฉยเลย เฮ้ยเออ
อ่าโอเค